ชาวต่างชาติกว่า สามสิบ ชาติจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน ยังคงพักรออยู่ในสถานที่ที่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ ของพลตรีชิตู่จัดเตรียมเอาไว้อยู่ในเมืองเมียวดีค่ะ โดย บี จี เอฟ ดูแลเรื่องความเป็นอยู่อาหารและการรักษาพยาบาล แต่ด้วยจำนวนที่มีมากทำให้ประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายและความแออัด ทางผู้นำ บี จี เอฟ จึงร้องขอความช่วยเหลือให้นานาชาติรับคนของตัวเองกลับประเทศต้นทางไป
ตอนนี้ยังยังไม่ได้รับสั่งการนะครับเพียงแต่ว่า
พันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูให้ข้อมูลว่ามีการประสานลำเลียงชาวต่างชาติข้ามมายังฝั่งไทยเพื่อส่งกลับประเทศต้นทางในวันพฤหัสบดีที่
ได้รับทราบข่าวมา เริ่มดำเนินการ
หก มีนาคมนี้ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์ แต่ว่าเวลานี้ยังรอคำสั่งอย่างเป็นทางการนะคะและเบื้องต้นยังไม่ทราบสัญชาติและจำนวนที่ชัดเจนค่ะ
ครั้งต่อไปก็น่าจะมีการส่งตัว ประมาณวันพฤหัสตั้งแต่วันพฤหัสหน้าเป็นต้นไปนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คิดว่าตอนนี้เรามีตัวแบบเนี่ยที่ได้อนุมัติให้ดำเนินการอยู่แล้วในสองรูปแบบก็คิดว่าก็ไม่น่าจะยากสำหรับ การประสานงานในแต่ละประเทศแต่ว่าทั้งนี้เราหน่วยในพื้นที่ก็เราสั่งการจากทางของหน่วยเหนือมาก็พร้อมปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ส่วนมาตรการในการป้องกันชายแดนนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกบอกว่าได้สนธิกำลังกับทหารและฝ่ายปกครองครับคุมเข้มป้องกันการลักลอบเข้าออกนะครับหลังจากการปราบปรามขบวนการคอลเซ็นเตอร์ครับ
ก็ได้มีการประสานงานนะครับร่วมกับบูรณาการทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารนะครับตำรวจตระเวนชายแดนนะครับหรือทางฝ่ายปกครองก็ตามนะครับเราก็มีการซีล พื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างเต็มที่ครับ
ไม่เฉพาะการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์นะคะ แต่ว่าชายแดนฝั่งอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ยังได้รับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างกองทัพกะเหรี่ยงอิสระแห่งชาติกับทหารเมียนมา ทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันเป็นระยะค่ะ ล่าสุดกองทัพกะเหรี่ยงแห่งชาตินำกำลังเข้าประชิด พร้อมใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนทิ้งระเบิดไล่ฐานปูลูตู่บริเวณเนิน หนึ่งสองสี่แปด ที่จังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยง จุดนี้อยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะขณะที่กองทัพอากาศเมียนมาก็ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดต่อเนื่องเช่นกัน ทำให้ชาวกะเหรี่ยงที่หนีภัยข้ามมายังฝั่งไทยประมาณ ห้าร้อย คนยังไม่กล้าเดินทางกลับ ซึ่งทหารพรานพร้อมด้วยกองกำลังนเรศวร ส่วนที่กำลังกับทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดไม่ให้มีการลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนหรือในอธิปไตยของไทย